จันจิ จันจิราเซ็กซี่จัดเต็มอวดหุ่นสับในชุดบิกินี่แซ่บเวอร์ นับวันยิ่งแซ่บสะท้านสำหรับสาวจันจิ จันจิราหวานใจของหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีมุมเซ็กซี่ออกมาให้ได้ชมกันอยู่ตลอด ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพเก่ามาเล่าใหม่ ที่แม้ว่าจะถูกถ่ายไว้ก่อนล็อกดาวน์แต่ความแซ่บนั้นก็ร้อนแรงยากจะต้านจริงๆ กับชุดว่ายน้ำทูพีซตัวกระจิ๋วหลิว สีชมพูสุดหวานอวดความเซ็กซี่เอวเอสหน้าท้องแบนราบ fit and firm ทุกสัดส่วน แม้ว่าภาพจะเป็นมุมย้อนแสง แต่ก็ไม่อาจบดบังความเผ็ดร้อนของสาวจันจิได้เลย เรียกได้ว่าหุ่นเป๊ะปังจนยกนิ้วให้รัวๆเลยค่ะ งานนี้คนก็พากันแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวเธอกันอย่างล้นหลาม ก็แหมหุ่นเสียขนาดนี้ ใครๆก็ต้องชมเป็นธรรมดาแหละค่ะ